เมนูอาหารอีสานวันนี้นะคะ แอดขอนำเสนอเมนูก้อยหอยเชอรี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นหอยเชอรี่นะคะสำหรับเมนูก้อยหอยนะคะ ก็จะมีทั้งหอยขมนะคะ แล้วก็หอยเชอรี่ ก็เราก็จะนำหอยนะคะมาต้มนะคะ อันนี้เป็นหอยเชอรี่ ต้มหอยเสร็จนะคะ เราก็จะมาหั่นแล้วก็เอาตาเขาออกนะคะ หอยเชอรี่เขาบอกว่าถ้าเราไม่เอาตาเขาออกจะทำให้เราเมาได้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมาเตรียมเครื่องกันนะคะ เครื่องวันนี้ก็จะใส่ตะไคร้ด้วยนะคะ ตะไคร้แล้วก็ซอยให้เป็นแผ่นบางๆนะคะ ก็จะมีหอมรวมมีพริกมีหอมแดงนะคะ แล้วก็ใบมะกรูดนะคะ หั่นฝอย ก็เตรียมตัวนี้เสร็จเราก็จะมาเริ่มปรุงกันเลยนะคะ เราก็จะบีบมะนาวนะคะ ใส่ใส่น้ำมะนาวประมาณ หนึ่งถึงสอง ลูกนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะชอบความเปรี้ยวขนาดไหนนะคะ แล้วก็ปริมาณของหอยที่เราจะก้อยนะคะ อันนี้วันนี้แอดอยากกินรสชาติที่จัดจ้านนะคะ แอดก็จะใส่เยอะนิดนึงนะคะ มะนาว แล้วก็นำตะไคร้นะคะ ที่เราซอยนะคะ ลงไป แล้วเราก็จะมาปรุงรสชาตินะคะ เครื่องปรุงเราก็ไม่มีอะไรยุ่งยากนะคะ ก็จะมีแค่พริกป่นนะคะ พริกป่นก็ใส่ตามชอบนะคะ ชอบเผ็ดก็ใส่เยอะนะคะ ก็จะมีข้าวคั่วนะคะ ผงชูรส ผงชูรสเราก็ใส่ตามชอบเลยนะคะ ใส่มากใส่น้อยก็ได้ ข้าวคั่วก็ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ ใส่แต่พอดีประมาณสองช้อนนะคะ ถ้าใส่เยอะเดี๋ยวจะขมนะคะ แล้วก็น้ำปลาก็ประมาณหนึ่งช้อนนะคะ น้ำปลาร้าก็หนึ่งช้อน หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมาคลุกเคล้านะคะ ส่วนผสมของเครื่องปรุงแล้วก็หอยของเรานะคะ ให้เข้ากันนะคะ เราก็ชิมรสชาติดูได้นะคะ ว่ารสชาติโอเคหรือยังนะคะ ถ้าไม่โอเคแล้วก็เพิ่มเครื่องปรุงลงไปได้ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมานำหอมแดงนะคะ ใบมะกรูดพริกแล้วก็ทุกอย่างที่เราหั่นไว้นะคะ ลงไป ในระหว่างที่เราคลุกเคล้านะคะ เราอย่าเพิ่งใส่หอมรวมนะคะ หอมรวมเราเอาไว้ใส่ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เราก็ชิมรสนะคะ ถ้ายังไม่พอดีแล้วก็น้ำปลาร้านะคะ เติมลงไป น้ำปลาร้าจะขาดไม่ได้นะคะสำหรับเมนูอาหารอีสานเมนูก้อยหอยนะคะ พอได้ที่นะคะ ก็นำหอมรวมนะคะ ที่เราหั่นไว้นะคะนำมาโรยหน้าแล้วก็คลุกเคล้านะคะ ให้เข้ากัน หน้าตาที่ได้ก็จะประมาณนี้นะคะ ถ้ายังไม่เผ็ดก็เติมพริกป่นลงไปได้ค่ะ พอเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็ตักเสิร์ฟนะคะ ใส่จาน เมนูนี้กินกับข้าวเหนียวนะคะ ร้อนๆอร่อยมากนะคะ หรือว่าจะเป็นกับแกล้มก็สุดยอดเลยนะคะ เป็นเมนูสุดยอดของกับแกล้มเลยนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนูก้อยหอย ก็ทำง่ายๆนะคะ ไม่มีอะไรยุ่งยากนะคะสำหรับใครที่อยากลองทำลองทานนะคะ ก็สามารถเอาสูตรนี้ไปทำทานได้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็ขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ